ขอกล่าวคำทักทายครอบครัวจิตวิญญาณที่รักทุกท่านสำหรับเนื้อหาวันนี้ มีชื่อว่าการปล่อยวางการเรียนรู้จากความเจ็บปวด และการเติบโตทางจิตวิญญาณ เพื่อนๆที่รักการปล่อยวางบางครั้งเราพูดง่าย แต่ในทางปฏิบัติไม่ได้ง่ายอย่างคำพูด เพราะเราไม่เห็นโทษที่เราไปยึดถือ เมื่อเรายึดถือสิ่งใดไว้เราอาจรู้สึกมั่นคง หรือปลอดภัยในระยะสั้นแม้สิ่งนั้น จะสร้างความเจ็บปวดในระยะยาวก็ตามเรามักไม่ตระหนักว่าการยึด เป็นรากเหง้าของปัญหาเช่นยึดติดกับปมอดีต ความคาดหวังหรือความสัมพันธ์ ที่ทำร้ายจิตใจการปล่อยวางไม่ได้เกิดขึ้น จากความเข้าใจ ทางความคิดอย่างเดียว แต่เกิดจากการเรียนรู้ผ่านประสบการณ์ เมื่อเราต้องเผชิญกับความเจ็บปวดทางอารมณ์อย่างรุนแรงจิตใจ จะเริ่มตั้งคำถามว่าการยึดถือสิ่งนี้คุ้มค่าหรือไม่ ซึ่งก็ไม่ได้เกิดขึ้นทันทีต้องอาศัยเวลาการฝึกจิตการมีสติรับรู้ความจริงของบทบาทสมมุติบนโลกทางกายภาพ และสังเกตรู้เท่าทันความคิด หรือความรู้สึกของตนเองโดยไม่ยึดติด กรณีเมื่อความสัมพันธ์ สิ้นสุดลงคนที่ยึดติดอาจพยายามรื้อฟื้น หรือโทษตัวเองไม่จบแต่คนที่ปล่อยวางจะเรียนรู้จากเหตุการณ์นั้นและก้าวต่อไป ในการสูญเสียทรัพย์สิน หากเราเข้าใจว่าสิ่งของเป็นสิ่งไม่จีรัง เราจะไม่ทุกข์กับมันมากเกินไป ที่รักทั้งหลายซึ่งทั้งสองตัวอย่างที่ยกมา ฉันมีประสบการณ์มาแล้วทั้งหมด เธอที่รักทั้งหลายการปล่อยวางต้องการทั้งการตระหนักรู้ เห็นโทษของการยึดมั่นและการเผชิญหน้ากับความจริงอย่างกล้าหาญจนจิตใจ พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลง และนี่คือกระบวนการที่ทำให้เราเติบโตทางจิตวิญญาณ และหลุดพ้นจากพันธนาการของการยึดติดในที่สุด ในความจริงแล้วทุกสิ่งในชีวิตล้วนเป็นพลังงานที่เชื่อมโยงถึงกันไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้น โดยปราศจากความหมายทุกเหตุการณ์ทุกผู้คนทุกความรู้สึกที่ผ่านเข้ามาในชีวิตล้วนเป็นบทหนึ่งในแผนงานที่เราต่างเลือกไว้ล่วงหน้าก่อนจะมาใช้ชีวิตกับประสบการณ์บนโลกใบนี้ ชีวิตไม่ต่างกับบทละครที่ทุกคนมีบทบาทเฉพาะของตนเองทุกคนล้วนเป็นตัวประกอบ ของกันและกัน ซึ่งบางครั้งเรารับบทเป็นผู้ให้บางครั้งเราเป็นผู้เรียนรู้ และบางครั้งก็เป็นผู้เยียวยาบางครั้งเราเล่นเป็นผู้ถูกกระทำทุกบทบาทล้วนถูกถักทอขึ้นอย่างประณีต เพื่อให้เราได้สัมผัสถึงความลึกซึ้งของชีวิตและเติมเต็มเป้าหมาย ทางจิตวิญญาณที่เรามองไม่เห็นในทันที เมื่อเราตระหนักว่าทุกความเจ็บปวดทุกรอยยิ้ม หรือแม้กระทั่งความสูญเสียเป็นเพียงส่วนหนึ่งของการเดินทางเพื่อเรียนรู้ และเติบโตความหนักหน่วงในจิตใจ จะเบาบางลงเราจะเริ่มมองเห็นความงดงามในสิ่งที่ครั้งหนึ่งเราเคยหลีกหนีหรือมองว่าเป็นอุปสรรค เธอที่รักทั้งหลายชีวิตไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของโชคชะตา หรือความบังเอิญ แต่คือบทกวีที่ถูกเขียนขึ้นด้วยจังหวะของจิตวิญญาณทุกคน ที่เราพบเจอล้วนเกี่ยวพันกับเราในทางใดทางหนึ่งบ้างเข้ามาเพื่อสอน บ้างเข้ามาเพื่อสะท้อนและบางคนเข้ามาเพื่อเตือนเราให้รู้จักตัวตนของเราในมิติที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น และเมื่อเรามองชีวิตเช่นนี้ความโกรธ หรือความเกลียดความน้อยใจจะค่อยๆ มาลายหายไป เราจะเริ่มเข้าใจว่าทุกประสบการณ์มีเหตุผลในตัวมันเอง แม้เราจะยังไม่อาจเข้าใจได้ในตอนนี้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้น ล้วนเป็นชิ้นส่วนที่สำคัญของภาพที่ใหญ่กว่า การยอมรับและเข้าใจว่าทุกสิ่งล้วนเกี่ยวโยงกัน ในระดับพลังงาน ทำให้เรากลับมามองชีวิตด้วยดวงตา ที่เปิดกว้างกว่าเดิม มันไม่ได้หมายความว่าเราจะหลีกเลี่ยงความเจ็บปวดได้ แต่เราจะเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันอย่างสงบ และเห็นคุณค่าในบทเรียนที่มันนำมาให้ ชีวิตไม่ใช่การรอคอยให้พายุผ่านพ้นไปแต่มันคือการเรียนรู้ ที่จะเต้นรำท่ามกลางสายฝนทุกสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนเป็นส่วนหนึ่งของแผนที่เราวางไว้ เพื่อให้เราได้สัมผัสถึงความหมายที่แท้จริงของการเป็นมนุษย์ และการตื่นรู้ในระดับจิตวิญญาณ ที่ลึกซึ้งที่สุด